สวัสดีครับโอ้ครับเลื่อนนะเลื่อนนะโอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับ เว้ยวันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันเว้ย
นัดกันโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะ
ครับ
วันดีแฟนๆ619นะฮะวันนี้เงียบหน่อยพอดีหาเพลงไม่ทันนะฮะขี้เกียจเปิดนะฮะ
ฮะ
สวัสดีทุกๆคนใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับมาดูข่าวดีกันเลยดีกว่านะข่าวดีของเราเดี๋ยวคุณพูดไปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะฮะ
ตอนนี้นะครับก็มีผู้ให้การสนับสนุนเรานะครับเอาบอกตรงเลยเดือนละ 10,000 บาท <laughs> เอาบอกเลยครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้พอค่าใช้จ่ายนะนี่พูดตรงๆ
เฮ้ยบอกงี้เลยเหรอ นั่นคืออะไรฮะนั่นคืออะไร
นั่นก็คือโซกู๊ดครับ
นี่ผมเปิด
นมข้าวโอ๊ตแท้ 100% นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียครับเป็นแบรนด์นมทางเลือกอันดับหนึ่งจากประเทศออสเตรเลียเลยทีเดียวไม่เติมน้ำตาลให้แคลเซียมสูงมีวิตามินดี
เรียวจัด
B2 และ B12 ครับ
นี่
ดื่มง่ายเนียนละมุนจากข้าวโอ๊ตแท้ที่ปลูกและก็ผลิตจากประเทศออสเตรเลียเท่านั้น
สุดยอด
อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารสูงมากรสชาติกลมกล่อมน้าติงดื่มมาแล้วนะครับสามารถทานได้ควบคู่ไปกับอาหารอื่นนะครับไปเอาใส่สมูทตี้ซีเรียลอาหารเช้าพวกธัญพืชหรือจะทานกับชากาแฟหรือดื่มแบบเย็นๆนะแช่เย็นแล้วก็สบายๆ
ครับ คู่แรกของเรานั่นก็คือการไปไต่บันไดไปเอากระเป๋าของเหล่าสาวๆนะครับ
ผู้หญิง
ครับผมนี่เลยจัดไปฮะมีทั้งหมดกี่คนวะนั่นน่ะ
7 คนทั้งหมด7 คนก็
มี เบกกี้ลินเข้าคนสุดท้ายเลยนะฮะอเล็กซ่าบลิสนะครับ
เบกกี้ลินส์ อเล็กซาบลิส
น้องลิฟมอร์แกน
ลิฟมอร์แกน
ครับแล้วก็ราเควลโรดิเกวส
ลาเควล
สาวดราม่านะฮะ
คนนี้เข้าคนแรกเลยนะ
เข้าคนแรกเลยชนะเซแอนลีด้วยสาวดราม่านั่นก็คือเลซี่อีแวน อาซุกะ
อาสุกะ
ไม่ใช่อาซุจินะครับผม
โอ้เดี๋ยวก็หาว่าบูลลี่ไอ้ปอ
ไม่ได้บูลลี่นะฮะและสุดท้ายคือช็อตซี่7คนอ่ะสุดท้ายนะฮะก็แมตช์ก็เป็นไปอย่างสนุกนะสุดท้ายก็เป็นน้องลิฟนะครับผม
ลิฟมอร์แกนได้เลย
ลิฟได้กระเป๋าครับโอ้โหนี่ผมทำนายถูกเลยนะผมเชียร์ถูกคนมากนะ
ได้กระเป๋าเลย เฮ้ยน้าติงบอกใครวะ
คุณบอกเบกกี้
เบกกี้ลินส์เพราะว่า
คุณ
มันเหมาะสม เพราะว่าเธอเข้าคนสุดท้ายไง
ครับ
เรามองว่าไอ้คนสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีความหมายใช่
แล้วก็ ดีกรีก็ดีสุดด้วยต้องบอกแบบนี้ดีกรีก็ดีสุดด้วย
คนสุดท้ายมีความหมายแต่ลิฟมอร์แกนอันนี้น้าติงดูไฮไลท์นะก็โอ้ สุดท้ายนี่ลิฟมอร์แกนก็ใช้เขาเรียกว่า
นี่ไง
วิชาสปริง
เบกกี้ผลักออกไปหรือถีบจะไม่ได้แล้ว
ลิฟมอร์แกนถี
แล้วเธอก็วีดมา ถีบเชือกกลับมา
บเชือกกลับมา
ศอกใส่หรือเตะใส่จะไม่ได้แล้ว
มันลงไปไม่เนียนเท่าไหร่แต่ว่า
ตรงๆนะตรงๆเลยนะช็อตเนี้ยถ้าสมมติลิฟมอร์แกนผิดคิวนะชิบหายแล้ว <laughs> บอกเลย
เบเกอริงก็ทำขึ้นช้าๆไง
เบกกี้ลินอาจจะต้องทำเป็นปีนแล้วร่วงเองอะไรอย่างนี้เลย
คือก็ไม่ผิดคิวน่าจะมีการ
<laughs>
เรียกว่าซ้อมมาดีแล้วก็ ก็ลิฟมอร์แกนก็ควรได้อ่ะถ้าพูดตามหลักนะ ก็ถือได้ว่าเธอก็รอมานาน ก็ได้กระเป๋า Money in the Bank ไป
นะฮะซึ่งเอาจริงก็ตอนที่เธอได้ก็ร้องไห้นะเธอร้องไห้นะ
คือดูแล้วเนี่ยนะ เหมือนกับว่าประมาณว่า เออ
นี่รูปร้องไห้
เธอร้องไห้อะเดี๋ยวเธอจะร้องหนักกว่านี้นะ เดี๋ยวจะว่ากันไป
เดี๋ยวร้องไห้เลยนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นความสำเร็จแรกของลิฟมอร์แกน
ไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อยประสบความ
ในสมาคมด้วย ก่อนหน้านี้อยู่
สำเร็จ
Riott Squad ก็นั่นแหละครับ
ปีที่แล้วอ่ะ ที่ไอ้
นิกกี้
นิกกี้เอสได้
ASS
มันก็ดู
ไต่เธอไต่ลิฟมอร์แกนขึ้นไปเลยจำได้เลย
เออ มัน ไม่น่าจะได้ แล้วปีเนี้ยยิ่ง โอ้โห มันเหมือนกับว่า Money in the Bank ค่อนข้างจะหมองหมองหน่อย คือ เหมือนว่า WWE ไม่ค่อยพร้อมอ่ะ เนื่องจากว่ามีปัญหานักมวยปล้ำบาดเจ็บมีปัญหาอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ
ซึ่งแบบก็ถามว่าอ่ะคู่ควรไหมอย่างแรกสำหรับน้าติงเนี่ยน้องเนี่ย
ก็เหมาะสมเอาพูดตรงๆ ผลงานของลิฟมอร์แกนก็เหมาะสมเปิดศึกกับ เจ้าของ อะไรอะ Judgment Day เปิดศึกกับคนนู้นคนนี้ แต่เธอเนี่ยอยู่ฝ่ายธรรมะไง อยู่ฝ่ายคนดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะสมแต่ถามว่าสุดๆไหมอยากอย่างที่เราคาดหวังเธอไหมก็ไม่คิดจะคาดหวัง เพราะว่าเธอดูเหมือนกับว่ายังมีคนอื่นๆที่เหนือกว่าเธอนะไม่ว่าจะเป็นแชมป์ทั้งสองเส้นนะทั้งสองสาย ไม่ว่าจะเป็น ใครอะ ชาร์ลอตแฟร์หรือแม้กระทั่งเบกกี้ลิน ถูกไหม
ฮะ
โอเค แต่ก็เหมาะสมอ่ะอ้าว
อ่ะ ผมก็เชียร์เธอนะเดี๋ยวจะมีคืนนี้คือคืนของเธอเลยนะแต่เดี๋ยวขอไปตามเหตุการณ์ก่อนละกันนะครับซึ่งมันมีเรื่องราวต้องพูดนิดนึงผมขอพูดเองเลยเพราะว่าอันนี้ผมเห็นใจเธอนะคือช็อตซี่นะครับช็อตซี่เนี่ยเดี๋ยวเอารูปที่มีช็อตซี่ดิ
อืมอืม
นี่นะฮะช็อตซี่เนี่ย
คนขวาสุด
ครับขวาสุดเนี่ยในแมตช์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ผมจำไม่ได้นะแต่ว่าราเควลโรดิเกสเนี่ยโดนบันไดเนี่ยผลักเข้า turnbuckle แล้วบันไดก็จะวางพาดอย่างนี้ใช่ไหมกับตัวเธอใช่ไหมช็อตซี่ในบทอ่ะเธอต้องไต่ไต่ไต่แล้วมาจับช็อตจับราเควล DDT ใส่กับบันไดเหล็ก
ลาเควล บันได
ปรากฏช็อตซี่ล้มลื่น
อ่า
วิ่งไม่ดีลื่นล้ม
ผิดคิวผิดคิว
ผิดคิวซึ่งคนก็หัวเราะเธอหัวเราะเยาะเธอซึ่งหลังๆก็เธอปล้ำมา ก็หลุดบ่อยแต่ถามว่าเก่งปล้ำดีไหมผมยังยืนยันว่าช็อตซี่เป็นคนเก่งคนหนึ่งและปล้ำดีมากนะครับซึ่งเธอก็ออกมาบ่นในเฟซในทวิตเตอร์ประมาณว่าในผมจำได้คร่าวๆตอนนี้เธอลบทิ้งไปแล้ว
ก็หลุดบ่อย อ่า
<laughs> ผมจำได้คร่าวๆประมาณว่าระหว่างในการปล้ำ pay-per-view แต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาคำนึงเนี่ย จะมีใครเจ็บไหม
อืม
จะมีทำได้เต็มที่หรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างนึงจำไม่ได้ซึ่งเธอก็คำนึงถึง3อย่างนี้มาตลอดเธอทุ่มเทให้กับการปล้ำมากับการฝึกซ้อมมาโดยตลอดซึ่งใครจะมาล้อเธอผิดคิวเนี่ยเธอบอกแล้วว่าเธอไม่สนใจเธอไม่แคร์แล้วเธอก็จะแบบเธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องล้อกันอย่างนี้ในเมื่อเธอก็ทุ่มเทกับสิ่งนี้เต็มที่
คือต้องบอกนิดนึงนะ
อะไรอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ดูช็อตนี้แต่ว่า เดี๋ยวเนี้ยโลกโซเชียลอ่ะ มันไปไกลมาก
ครับ
มันไปไกลถึงขนาดที่ว่าคนไม่ได้ดูในสนามอ่ะก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์ ได้ก็สามารถที่จะเอามาพูดได้แล้วคนที่พูดเนี่ยมันมีสองแบบ
เอาคร่าวๆนะ
สองแบบคือสนับสนุนกับทำลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ออกมาอย่างเงี้ยจะต้องใจต้องแน่น
แข็งหน่อย
ใจต้องแน่น
นะฮะซึ่งผมก็เห็นใจนะเพราะว่าถ้ามันก็ถามว่าหลุดบ่อยไหมมันก็หลุดบ่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหมึงหลุดทุเรศหลุดน่าเกลียดหลุดอะไร
อ่าอ่า
ชอตซี่เป็นคนหนึ่งที่ผมก็มองว่าเธอเล่นเจ็บจริงทุ่มเทจริงเจ็บจริงอะไรอะไรจริงมาอยู่เสมอนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ชอตซี่ที่ผิดมีหลายคนที่ผิดคิวอยู่เรื่อยแต่อยู่ที่ว่าคุณจะจดจำตรงไหนซะมากกว่า
อืม
นะครับอ่ะก็หวังว่าชอตซี่จะผ่านไปได้นะกับดราม่าตรงนี้นะฮะต่อมาฮะก็มาอยู่คู่ที่2กัน ออสครับเจอกับบ๊อบบี้แลชลี่นะฮะนี่ฮะ <laughs> ผมเลือกลูกนี้ให้น้าติงไงเนี่ยลูกนี้
อันนี้เป็นไปตามความคาดหมาย
ผมผิดเองลูกนี้ผมเดาผิดนะผมนึกว่าออสจะชนะ
เพราะว่าณติงมองว่าคือยังไงอ่ะมองยังไงบ๊อบบี้แลสลี่มึงไม่ตกต่ำไปกว่านี้ละ ก็น่าจะ เป็นฝ่ายชนะเพราะชนะไอ้ เทียรี่เนี่ยไอ้เทอรี่เนี่ยน่าจะชนะยังไงก็ชนะนะครับก็ชนะเป็นไปตามคาดหมายนะติงทายถูก นะครับอันนี้มั่นใจเลย
ผมก็นึกว่าจะให้ออสชนะเพราะว่าโอ้โหคือคู่นี้ไม่ได้อยากทำนาย
คือจะสนับสนุนมันต่อ
คือผมนึกว่าเขาจะสนับสนุนมันต่อซึ่งอ้าวให้เสียแชมป์ก็ดีเราก็นึกว่าไอออสจะได้หายซ่านะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จากฟอร์มก็แหม
อืม
ออสมันก็คือเพิ่งขึ้นชั้นมาจะกับแชมป์โลก อดีตแชมป์โลกอย่าง The Almighty
แชมป์ แชมป์โลกแล้วแข็งแรงที่สุดอะไรโอ้
กล้ามโคตรสวยเลยเขาบอก20
อืม
ปีแล้วของบ๊อบบี้แลชลี่หน้าตาเป็นไงคือยังเหมือนเดิมเลยคือไม่มีเปลี่ยนเลยทั้งกล้ามทั้งตัวเนี่ยไม่มีเปลี่ยนเลยทั้งหน้าเนี่ยนะฮะณตอนนี้ไอออสขอท้าชิงแชมป์คืนในซัมเมอร์สแลมทิศทางจะเป็นยังไงต่อ
อืม คือมันไม่ได้ใช้กระเป๋า Money in the Bank อ่ะถ้ามันใช้กระเป๋าเนี่ยเรายังมองทิศทางอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ได้ใช้กระเป๋า
ครับ
ก็ยังลำบากอยู่
อืม
ยังลำบากอยู่มันไม่น่าจะได้เข็มขัด US นะคือมันไม่น่าจะได้
อืม
ก็น่าจะแพ้ต่อนะครับ
อืม
แล้วมันจะสามารถดำเนินเรื่องได้เพราะว่า ไอออสตินเทอรี่เนี่ยมันยัง ใช้กระเป๋า Money in the Bank ให้เป็นประโยชน์กับมันได้
ประมาณนี้ก็คิดว่าเรื่องราวของบ๊อบบี้แลชลี่ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง
อืม
ได้เปิดศึกกับไอออสต่อแน่ๆแต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าทิศทางจะเป็นยังไงเพราะว่าออสเนี่ยยังไงก็กำไรแพ้ก็ไม่เป็นไรมีกระเป๋าอยู่
มีกระเป๋าด้วยแล้วยังมีสถิติ อย่าลืมว่ามันได้ Money in the Bank ที่อายุน้อยที่สุด มันได้เข็มขัดแชมป์ US ที่อายุน้อยที่สุด
US ครับ
เพราะฉะนั้นมันยังมีสถิติอื่นที่จะท้าทายมันอยู่
ครับคู่ต่อมานะฮะก็อันนี้คู่นี้เอาเร็วๆนะเพราะว่าแทบไม่มีอะไร
อ่า
ให้เราต้องจดจำเลยนะฮะเบียงก้าบีแลรักษาแชมป์ได้กับ
พูด ใครๆก็ทายถูก
ยายคาเมล่าซึ่ง ได้แต่ส่ายหน้าแล้ว ถ้าเป็นเรียริปลี่นะมันน่าจะมันกว่านี้เอาจริงๆได้แต่เสียดายว่ารู้ว่าเป็นมวยแทนแล้วก็เอาจริงนะแมตช์นี้ใน
เอาเรียริปลี่มันเจ็บ
Money in the Bank เนี่ยมันมีอยู่2แมตช์ที่ผมไม่ค่อยได้ตั้งใจดูผมยอมรับเลยผม ไม่ได้ตั้งใจดูหนึ่งคือคู่นี้
อืม
นะฮะซึ่งแหมถ้าเป็นเรียริปลี่น่าจะมันนะครับ
ก็มันเหนือกว่าชัดเจนอ่ะทางด้านของ Almighty
อ๋อผมลืมไปฮะโทษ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 ผมลืมไปว่าผมเอาบทสรุปและบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆจาก Forbes นะ Forbes.com เนี่ยมาฝากนะครับอ่ะคอรีเกรฟเนี่ยผัวคาเมล่าเนี่ยอวยตลอดการปล้ำว่าเมียเขาเป็นยังไงบ้างดีอย่างไรเจ๋งอย่างไรอวยครับอวย
ออ่างเหรอ อ่าอ่าอ่า
ครับถ้ามีคำว่าอวยแบบคมกริบเลย
ไม่ต้องรับไม่ต้องละ
อ๋อโอเคซึ่งหลังจากจบแมตช์เนี่ยก็ เป็นไปตามที่ทุกคนคาดว่าเบียนก้าแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วแต่คาเมล่าตอนจบแบบคาเมล่าเล่นงานเบียนก้า อัดไปแบบโกงๆอ่ะเขาเลยวิเคราะห์ว่า2คนนี้น่าจะมีแมตช์กันอีกต่อ
เปิดศึกเพิ่ม คือต้องถามคนดูก่อนนะพี่ คือต้องถามคนดูก่อนว่าคนดูเขา
อยากดูอย่างนี้เหรอ
อยากดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาสมัยก่อนผู้หญิงอ่ะคนดูอยากดูเบียงก้าเจอชาลอตคนดูอยากดูเบียงก้าเจอกับทางด้านของเดอะแมนใช่ไหมเบียงก้าอาจจะเจอกับทางด้านของไอ้แบงค์เนี่ย
อืม ฮะ
เอออย่างเงี้ยมันไอ้นี่โอ้โห ดู
คือแบบก็ดูแล้วก็เอาจริงก็ ไม่ว่าจะไปโกงคือต้องโกงหรือต้องมีอะไรหรือไอ้คอรี่เกรฟต้องมาช่วยผมก็ไม่รู้นะว่าจะยังไงคือเสียดายที่มันเป็นคาเมล่าถ้าเป็นเรียริปลี่โอ้โหมันพูดจริงว่ามันก็ถึงคราวของการชิงแชมป์
มัน
tag team Undisputed
อันนี้ก็ชัดเจน
<laughs> อันนี้ก็ไม่มีใครผิดหรอกนะ
คือสาย entertain อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม Street Profits อ่ะมันเป็นสาย entertain คือถ้าเป็นคุณเป็นแชมป์เนี่ยมันจะทำให้คุณค่าของแชมป์มันหมดลงไป
อืมอืม
แล้วก็การชิงแชมป์สองเส้นเนี่ยมันไม่น่า
อืม
จะทำให้ Street Profits เนี่ยได้แชมป์แต่ถ้า
อืม
อูโซเนี่ยถือเข็มขัดสองเส้นอยู่เนี่ย แล้วไปป้องกันแค่เส้นใดเส้นหนึ่งเอออันนั้นน่ะน่าสนใจว่าอาจจะเสียแชมป์
มันมีประเด็นนิดนึงนะครับคือตอนที่อูโซ่เขาใช้ท่าวันดี
อืม
นะไม่ใช่วันดีเฟสติวัลโกนั้นวันเดย์ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กดเนี่ยไอ้ฟอร์ดเนี่ยเขายกแขนแล้ว
รถแขน ไหลมันขึ้น
ผมหารูปไม่เจอจริงๆผมพยายามหาแล้วนะ
ในรอที่ผ่านมาก็มี
มันมีภาพชัดเลยแต่ผมหารูปไม่ได้จะเอาภาพจากรอมาใช้ก็ไม่ได้อีก
เขา มีขอ VAR ดูด้วยเว้ยแต่ challenge ไม่ได้
แต่ปรากฏว่ากรรมการนะนับไปแล้วนะฮะ
เออ challenge ไม่ได้
นับไปแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเลยต้องไปแพ้แบบแพ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยซึ่งอ่ะในความเห็นของน้าติงคิดว่าจะยังไงต่อ
ก็เป็นแมตช์ก็อย่างเมื่อกี้พูดอะยังไงซะมันก็อาจจะ
อืม
การยกไหล่เนี่ยนะ หรือการเอาภาพซ้ำมาดูเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
ครับ
มันก็ทำให้เกิด คนก็มามองว่าเอ้ยมันต้องมาสู้กันใหม่ อย่างเงี้ยนะครับก็คู่นี้ก็ต้องตอนเนี้ยเพราะว่าคู่RK Bro มันใช้ไม่ได้ไงต้องปล้ำเดี่ยว
แล้วเขาจะดันเจ้าริดเดิลขึ้นไปเป็นตัว main ด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คู่ tag team ที่ขึ้นมาเหมาะสมกับอูโซก็น่าจะเป็นนี่แหละ เพียงแต่ว่าคุณต้อง สกัดการเป็นสายบันเทิงออกไป
อืม
นะครับ แล้วก็ยังอีกคู่หนึ่งนะ คู่ของ นิวเดย์
อืม
ซึ่งก็
จะน่าจะเปิดศึกกับทางด้านของ Viking Raider
ใช่ แล้ว Viking Raiders ก็ยัง
Viking Raider เวอร์ชันโหดเวอร์ชันดุ
ไม่ถึงอ่ะ ยังไม่ถึงอ่ะ
เวอร์ชันดุอ่ะผมอันนี้ฟอสเขาวิเคราะห์ไว้นะครับว่านี่น่าจะเป็นแมตช์ที่
ยังไม่ถึง
ดีพอจะเป็นแมตช์ tag team แห่งปีของ WWE ได้เลย
โอ้
นะฮะเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า มันก็ยังกลายเป็นผลที่ไม่น่าจดจำแล้วถ้าจะต่อเนี่ยนะ ด้วยเหตุผลที่ว่ายกหลายคันแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ ไม่ใช่อ่ะนึกออกปะ
ก็ ไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าต้องขุดของเก่าช่วงที่จะต้องจะเรียกศรัทธาเนี่ยเรียกไม่ได้หรอกก็ขายผ้าเอาหน้ารอด
อืม อืม
สำหรับ WWE นะครับ
เอาจริงๆคู่นี้ก็คือ1ใน2อ่ะก็ที่ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เพราะผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรสนุกในความรู้สึกผม
ขนาดนั้น คิดว่ารอนด้าเราซี่เหนือกว่านาทาย่า 100% น่ะ
อืม
ก็เหนือกว่าจริงๆ แต่เราลืมคิดไปอย่างหนึ่งว่ารอนด้าเราซี่เนี่ย การกลับมาคราวนี้ เธออาจจะไม่ได้กลับมาเพื่อเซ็นสัญญาเป็น full time อ่ะ
อืม
คืออาจจะกลับมาเพราะว่าคิดถึงแฟนมวยปล้ำอาจจะกลับมาเพราะว่าได้รับการ
อืม
ติดต่อแล้วก็ ค่าจ้างในราคาที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ออกมาในลักษณะเหมือนบล็อกเลสเนอร์
อืม
เหมือน เอดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่ให้มาปล้ำใน เฉพาะกิจ
อืม
ก็ไม่คิดนะ คิดว่าพอออกมาอย่างเงี้ยมันเฉพาะกิจแน่ๆเลย
อืม
เพราะว่าการเจอกับนาทายาหรือนาทาเลียเนี่ย มองว่ายังไงซะนาทาเลียคือมันเคยตกต่ำอ่ะแพ้เร็วที่สุดในโลกอ่ะ
อ่ะ แมตช์นี้มันก็ไม่มีอะไรน่าจดจำเพียงแต่ว่าแนตตี้เนี่ยเขาเธอพยายามเล่นงานขา
จนเจ็บอ่ะ
ขวาของรอนด้าที่จนเจ็บและ ในที่สุดครับ
cash in ครับ
น้องลิฟก็ไม่รู้นะใครมีสถิติมาบอกด้วยว่าลิฟใช้กระเป๋า cash in ไวที่สุด
เร็วที่สุดเร็วที่สุดเร็วที่สุด
ในประวัติศาสตร์หรือเปล่าเพราะเธอ cash in เลยนะฮะแล้วก็ได้แชมป์เลยนะครับผมเพราะว่าตัวของลอนด้าเนี่ยหมดสภาพแล้วเข่าเข่าไปหมดแล้วนะฮะ
เร็วที่สุดในโลก
ซึ่ง
คือไม่ได้ข่าวหมดสภาพในความจริงนะ
เธอตามบท
ตามบท
แล้วก็เหนื่อยล้ามาเต็มทนซึ่งต้องบอกว่า
ถูกที่ถูกเวลา
เขาก็รอจังหวะนี้แหละมีเมื่อกี้มีคอมเมนต์ใน YouTube ถามนะครับว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอธรรมไหมสำหรับผมนะ
ไม่
มีโอกาสก็ทำเถอะครับ
ก็ไม่ได้เป็นอาธรรมเพราะว่าอันเนี้ยใช้
ครับ
สิทธิ์แบบถูกที่ถูกเวลานะคือการที่คนถือกระเป๋า Money in the Bank เนี่ย ถ้าคุณไปเปิดตัวแล้วก็ให้เขาคู่ต่อสู้ไปสู้ยามที่แข็งแกร่งคุณก็โอกาสที่จะได้แชมป์อ่ะ
อืม
ยาก
อืม นะฮะซึ่งอ่ะคำถามที่ต้องตามมาต่อเลยเป็นนานไหม เป็นแชมป์นานไหมสำหรับน้องลิฟเนี่ยจะครองนานไหมหรือแป๊บแป๊บแบบนิกกี้ ASH
ไม่นาน ไม่นานเลย เนื่องจากว่าดูจากสภาพเอาดูจากเรื่องจริงก่อน
อืม
ยังไม่ได้ดูเรื่องฝีมือนะเอาเรื่องจริงคือ
อืม
WWE ไม่ได้สนับสนุน
ครับ
ลิฟมอร์แกนเท่าที่ควรแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ดูจากสถิติการต่อสู้ของเธอในช่วงที่ผ่านมาลิฟมอร์แกนก็เป็นเพียงแค่
ครับ
เกรด A ลบ
อืม
ไม่ได้ A บวกไม่ได้ A ด้วยซ้ำไปเพราะว่า ยังมีคนที่เหนือกว่าเธอเยอะแยะ
อืม
นะในแม้กระทั่งเรียริปลี่ก็ยังดูดีกว่า ถูกไหมเพราะเขาเคยมีปัญหากันแล้วเรียริปลี่ก็ออกไป
อืม
เนื่องจากว่าลิฟมอร์แกนก็เหมือนกับเป็นตัวถ่วงในทีมอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามีคนใช้กระเป๋าคนแรกคืออเล็กซ่าอเล็กซ่าใช้เร็วกว่านะครับใช้เร็วกว่าลิฟนี่ถือมา2ชั่วโมง15นาทีอเล็กซ่าน่าจะเร็วกว่าอันนี้ไม่รู้เลยต้องบอกแบบนี้ไม่รู้จริง
เพราะว่าตอนที่ตอนพูดตรงๆเนี่ยตอนที่อเล็กซ่าได้แชมป์อ่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้กลับมาพาก
ๆ อืม หรือกลับมาแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ
<laughs> ไม่ได้กลับมา
เอาเป็นว่านั่นแหละครับก็เอาจริงดีใจกับลิฟนะเพราะว่านี่คือฝันของเธอที่รอมานานมากเธอเป็นแฟนมวยปล้ำตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็มีความฝันเหมือนเด็กทั่วไปที่ชอบมวยปล้ำก็คืออยากจะเป็นแชมป์
อ่าอ่า อืม ก็เหมือนนักตึงไงปอแหละก็ชอบมวยปล้ำแล้วในฝันที่เป็นจริงก็ได้ภาคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นะครับแล้วก็โอ้โห ก็ดีใจกับเธอนะแล้วก็หวังว่าสำหรับผมนะหวังว่าจะครองให้ถ้าจะปั้นซูเปอร์สตาร์อีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แบบชาร์ลอตเดี๋ยวก็ชาร์ลอตเดี๋ยวก็เบกกี้เดี๋ยวก็
แล้ว
ชาร์ลอตเดี๋ยวก็เบกกี้
คือ ทางด้านการทำธุรกิจอ่ะเขาจะไม่ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเจ๋งขึ้นมา
อืม
เพราะว่าถ้ามันแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ที่แข็งแกร่งเนี่ยมันจะมีอำนาจในการต่อรองสูง
อืม อืม
ในเรื่องของการปล้ำก็ดีในเรื่องของเงินเดือนเงินดาวอะไรเงี้ย
อืม
มันมีอำนาจในการต่อรองสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ตราบใดก็ตามที่นักมวยปล้ำหรือบุคลากรเขาเนี่ยยังสามารถที่จะ control ผู้บริหารนะสามารถ control บุคคลเหล่านี้ได้อะ
ครับ
ก็ได้เปรียบ
มาถึงคู่ Money in the Bank ชายกันบ้างนะฮะแล้วผมก็เอารูปนี้ขึ้นเลยเพราะว่าเอาจริงนะรูปเนี้ยเอาจริงนะ สนุกนะแมตช์เนี้ยเพียงแต่ว่า
มาจบไม่ดีอะจบไม่สนุกอะ
ก่อนจบก็ตลกแล้วเพราะตอนแรกเขามีอยู่7คนป่าวะหรือ8คนวะเดี๋ยวผมหารูปก่อน
ตอนแรกมีหกคน
มี6คนนะผู้ชาย
และไอเนี่ยมาได้ยังไงเออ
ออสมาเฉยเลยนะฮะ
อ่า
ออสมาเฉยเลยนะครับซึ่งแบบ มาพอผมรู้นะว่าออสมาเป็นคนที่คนเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
คือตอนที่ให้ทายอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะมาไงเพราะมันมีแมตช์การปล้ำใช่ไหม แล้วมันมีป้องกันแชมป์ US อ่ะ แต่พอ รู้ว่าไอ้นี่มาปั๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันต้องได้ใช่ไหมเออ แล้วก็ได้จริงๆด้วยโอ้ ไม่ไหว WWE เนี่ยเขียนบทแล้ว
คือถ้าพอทีที่ผมเห็นในออสผมอะผมรู้เลยว่ากูรู้แล้วใครได้แชมป์เลยผมรู้ถึงขั้นนั้นเลยอะ
ใคร ไม่ใช่ได้แชมป์ได้ชนะเลิศ
นั่นแหละก็ได้กระเป๋ามานี่นะกูรู้เลยว่าใครได้รู้เลยทันทีแบบที่ออสผมอะโอ้โหแล้วคือตลกตรงที่ว่าไม่มีการปูมาก่อนเลยว่าทำไมถึงเป็นออสทำไมไม่ใช่
เออ
AJ ทำไมไม่ใช่ KO ทำไมไม่ใช่ใครอีกอะที่แบบเก่งๆแล้วไม่ได้ไปริโคเช่อะไรพวกเนี้ยกลายเป็นออสซึ่งแบบแล้วเหตุผลคืออะไรอะ
แล้วการปล้ำหาคัดเลือกนักมวยปล้ำที่จะไปปล้ำเนี่ยก็แปลกๆไงใช่ไหมเออทำไมไอ้คนนี้แล้วเอออย่างที่ไอ้ปอว่าหลายต่อหลายคนที่เหมาะสมอ่ะไม่ได้ นะก็ไม่รู้แหละออสตินเทอรี่ได้แล้วก็มีโอกาส cash in แล้วได้ด้วยนะฮะก็ต้องดูกันต่อไป
อ๋อเหรอหลังแมตช์ Money in the Bank Happy Corbin มาอัดแพทเหรอ อันนี้พี่ผมไม่ได้ดูเลยผมพอไอออสหยิบกระเป๋าผมก็ปิดแล้ว
อืม
<laughs> ผมไม่ได้ดูต่อนะฮะซึ่งแบบ เขาบอกว่ากระเป๋าเนี้ยใครได้ไปเนี่ย มีโอกาสสูงที่จะใช้ใน Summer Slam เพราะมหาเทพท่านจะเจอกับบร็อกเลสเนอร์ใน Last Man Standing Match
อันเนี้ยน้าติงวิเคราะห์เองเลยนะ
วิเคราะห์เลยฮะ
ว่า คือการที่มหาเทพเนี่ย เขาชนะบร็อกเลสเนอร์มาโดยตลอดแล้วการเรียกบร็อกเลสเนอร์มาคราวเนี้ย มันเป็นการเรียกเฉพาะกิจเนื่องจากว่าโคดี้โรสมันเจ็บ แล้วพอโคดี้โรสเจ็บมันเดินเรื่องต่อไปไม่ได้ทำให้มันถึงทางตันพอถึงทางตันเสร็จปั๊บวิธีการเดียวเลยก็คือต้องเอา ทางด้านของเจ้าบล็อกเลสเนอร์เข้ามาแต่การตกลงกับบล็อกเลสเนอร์เนี่ยน่าจะ มีนัยสำคัญว่าบล็อกมึงอาจจะทำสถิติชนะเป็นครั้งแรกก็ได้ แล้วพอชนะเสร็จปั๊บไอ้เนี่ยมันจะเข้ามา cash in
คือเขาบอกว่าไม่ว่าใครจะชนะ มันก็ต้องบอบช้ำ และพอบอบช้ำปุ๊บเอาละเป็นตาของคนมีกระเป๋า
เพราะอย่าลืมว่าแมตช์ของบล็อกเลสเนอร์กับโรมันเรนนี่คือ
ก็ last man ไง last man standing match ไงนะซึ่งก็เอาจริงๆคือผมก็มองว่า
ใช่ ไหม
โอกาสอะคือทุกๆอย่างมันต้องเหมือนต้องเขียนบทเหมือนแบบเหมือนต้องด้นใหม่
ต้องคิดตลอดอะครีเอทีฟอะ
เพราะว่า <laughs> ไอเนี่ยจริงๆเขาจะปูให้โคดี้ได้ซ้ำในความรู้สึกผมนะ ปูให้โคดี้ได้ซ้ำแต่โคดี้ดันเจ็บ
ใช่ แล้วก็อาจจะเอาชนะบล็อกเลสเนอร์น่าจะชนะแล้วก็อาจจะชนะ
ผมว่าท่านมหาเทพนี่แหละชนะ
ไอ้นี่มาใช้
แล้วไอออสอ่ะจะ cash in แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าอันเนี้ย
คือถ้ามหาเทพชนะมันจะกลายเป็นมหาเทพมันต้องมาเปิดศึกกับไอ้นี่ ซึ่งแล้ว ไม่รู้อ่ะนัตติงยังมองว่า บล็อกเลสเนอร์น่าจะชนะบ้างแหละนะ
คือผมว่าบล็อกมาเพื่อแพ้แหละ เอาจริงๆแพ้อีกนั่นแหละเพียงแต่
ไม่รู้ก็แพ้หรือเปล่า
มันยังมี อูโซอีก ถูกป่ะ ผมมองอย่างนี้
เออ
แต่ ถ้าจะ ผมยังไม่คิดเลยนะว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้ามันจะถึงขั้นดันให้ออสเป็นแชมป์ Undisputed คนที่2เนี่ยโอ้โห
แล้วกลายเป็นคนที่อายุน้อยสุดนะ
มันจะแบบ
24 ปีกว่าเอง
โอ้โห โอ้โหนะคือเอาแล้ว
อันนี้ทำลายสถิติมาสองอย่างแล้ว
แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันก็จะเป็นการปูให้ไอเนี่ยเป็นตัวโกงระดับที่คนเกลียดชิบหายหมั่นไส้เข้าไปอีกซึ่ง
เออ
ถ้าถาม ในมุมมองของคนที่รับบทเป็นตัวโกงเนี่ยตัว heel เนี่ยนะเขาทำสำเร็จ คุณยังหมั่นไส้เขาเลยถูกป่ะ
ก็คือไม่ใช่มันไม่เหมาะคือตัวโกงเนี่ย มันโกงได้หลายแบบเอาอย่างสมมติว่าเราเจอเบรไวแอดมาเนี่ยหรือเจอไอขบวนการของเบรไวแอดที่แต่ก่อนมันมีสามเหมือนกับเชือดแพะมีอะไรต่างๆหรือขบวนการเดอะบลัดใช่ไหมจำได้ไหมไอ้ที่ออกมามีร่งมีเลือดมีแกงกงแกงแกวอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้นน่ะหรืออันเดอร์เทเกอร์อย่างเงี้ยออกมาแล้ว มันโกงในเรียกว่าในสายเลือดอ่ะมันอินเข้าไปเลยอ่ะแต่ไอเนี่ยมันเหมือนกับว่าปั้นเข้ามาให้มันเป็นตัวโกงอ่ะ ปั้นเข้ามาแล้ว มันโกงไม่จริงอ่ะเป็นจิ๊กโก๋ที่ไม่น่ากลัวเอาง่ายๆ คือถ้าคุณจะทำอย่างนั้นเนี่ยโอ้ใน NXT อ่ะ หรือใน AEW อ่ะพูดตรงๆเลย เขายังสนุกสนานกว่าแล้วก็ปล้ำกันเรียกว่าสะใจแฟนมวยปล้ำมากกว่าเขาไม่มีโกงไม่มีอะไรอ่ะเอาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆอย่างเงี้ยดีกว่าไอ้นี่ โอ้โหฝีมือก็ฟลอฟลอเพลเพล พูดตรง
นะฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็น Money in the Bank ที่สนุกแหละ
ที่ ที่ใช้ได้ใช้ได้
ผมก็ฮานะตอนผู้ชายเนี่ย ไอโอมอสโดนทุกคนเลยโดนท่าไม้ตายทุกคนจริงๆโดนทุกคนจริงๆครับยกเว้น
อืม
ATL ของไอออสมันใส่ไม่ไหว โดนทุกคนโดนอะไรนะบันไดทับรัวๆเป็นหลุมศพโอมอสโดน powerbomb อัดกับโต๊ะมันได้ ไอมอสมันก็ปั้มดีกว่าที่เราคิดนะไอมอสอ่ะ
อืม
ก็คือผมไม่ได้หวังว่ามอสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
มันก็พัฒนาตัวเอง
มันก็ดีขึ้นนะแต่สิ่งที่ผมเห็นคือออสตินเทียรี่ก็ได้ไปเนี่ย อ่ะผมเชียร์ให้ cash in ได้นะให้มันเป็นแชมป์โลกให้มันโอ้โหเอาให้สุดไปเลยเว้ยให้คนเกลียดไปเลย
เฮ้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ย WWE ก็จะ drop ลงไปนะการมีแชมป์ที่แบบโอ้โหคนไม่ยอมรับอ่ะ มัน drop นะไอ้อย่างโรมันเรนเนี่ยคนก็ยังยอมรับมันถึงแม้ว่าเฮ้ยมึงจะเป็นมหาเทพเกินไปละแต่มันก็เห็นไหมดูการป้องกันแชมป์ครั้งสุดท้ายอ่ะ ล่าสุดอ่ะ ที่เจอกับลิดเดิลอ่ะ โอ้โห ใช่ไหม spear กลางอากาศเงี้ยโอ้โหมันก็ถือว่าเอ้ยมึงก็มีของอ่ะแต่อันนี้ก็ไม่รู้จะมีของอะไรอ่ะ
ก็หวังว่านะฮะลิฟมอร์แกนจะครองตำแหน่งยาวๆยาวกว่าที่เรายาวกว่านิกกี้ ASH โอ้โห
น่าจะใกล้เคียงกัน
หวังน้อยไปปะ นะฮะแล้วก็อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนี้ก็จะเป็นรอนด้า
ไม่มันก็ต้องดูไอ้ชาร์ลอตกลับมาอีกไหมต้องดู รอนด้าลาวซี่จะเอาคืนหรือเปล่าแล้วก็ต้องดู เบกกี้ลินช์ที่เธอก็อยากได้เข็มขัดอ่ะหรือ WWE นึกคึกขึ้นมาอยากจะรวมแชมป์หญิงบ้าง <laughs> ได้ไหมล่ะเออก็ไม่รู้นะก็ว่ากันไป
นะครับเอาละฮะก็ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะวันพฤหัสทุกๆวันพฤหัสนะทุกๆวันพฤหัส
ครับครับ
กับ619 Live นะครับเดี๋ยวยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้เรื่องของคลิปเรื่องของอะไรที่อะไรอย่างนี้ใครที่เก่งหลังบ้านก็ทักมาในแอด inbox ได้นะเดี๋ยวให้แอดมินเมธเขา พิจารณากรองดูกันนะครับหรือ
ได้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 
ใครที่มีของอยากสะสมหรืออยากจะมาพูดคุยอะไรกับเราอยากจะให้เราไปหาก็ส่งมาได้
บอกมาส่งมานะครับ
ส่งมาได้ใน inbox เพจ619นะเพจนะเพจไม่ใช่ช่องนะเพจนะฮะ
อ่า อ่า
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะไว้พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ